เลยที่จบและดีใจได้อะไรเกินคาดจาก SPU เรานะคะซึ่งมีความประทับใจในความเป็นรุ่นแรกของที่นี่อาจารย์เป็นกันเองทุกคน,นะคะ่ะมีความสุขสุดๆค่ะที่ได้เรียนที่นี่ค่ะ,คะดีใจมากค่ะตอนนี้จบแล้วนะคะขอบคุณ SPU คาะท,ทำให้มีวันนี้การเรียนของที่นี่นะคะอาจารย์ทุกท่านมีประสบการณ์นะคะและเป็นกันเองท่านอุษาอุทิศนะคะเวลา มาสอนเราถึงที่นี่ทุกคนมีความตั้งใจที่จะเรียนนะคะจนประสบความสำเร็จวันนี้เอพียรุ่นหนึ่งค่ะบริหารจบทุกคนค่ะขอบคุณค่ะับสบายดีเนะาะครับพระเจ้ากระซิอว่าบัวแสวงเนาะมาจากนักหลาหลวงยงจัน์จากบริษัทปิโตเรเลียมไชิีนลาวมหาชนพร้อก่เป็นนักศึกษารุ่นรมิรของมหาวิทยายลายัยศรีปทุมนี้ และพวกเขาก็เริ่มมาเฮียนยูนีตตั้งแต่2ปีที่แล้วเนาะซึ่งว่าเบื้องต้นพวกเขากับมาเฮียนยูนี่พวกเขาก็ได้มีพบปะกับมูคูหลายคนซึ่งว่า,ามีน้ำกันกับประมาณซาวไปายของคนเนาะหลังจากนั้นก็ีอ่ปีที่ว่าพวกเขาหันได้ใช้ชีวิตเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุนนี้จากนั้นพวกเขาก็ ได้มาฮอตมือนี่พวกเขากะได้จบการศึกษาพร้อมด้วยมีมูคูใหม่ๆแล้วกับบทเรียนใหม่ๆเนาะสำหรับการศึกษาที่เราอยู่ที่นี่เนาะและกัข้าพเจ้าก็คิดว่าชาว่าน้องๆผู้ใดที่ว่ามีโอกาสที่มาอยู่ที่ประเทศลาวอยากมาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปทุนนี้ทางสาัมมาทยาลัยศิลป์ทุนมุกดา คระบเจ้าการมั่นใจว่าความพู้ที่ทันได้รับจากาารมากในรายสิประุมนี้จะสามารถนําไส้เข้าในเรียกงานตรวจจีและการหู้จักรนพธรรมเนียมประเพณีและการมูคูใหม่ๆอยู่ที่ประเทศไทยอย่าง,งหลงหลายก็เห็นซึ่งพันานธานมาคันมีโอกาส